สวัสดีจ้าทุกคน เดี๋ยววันนี้พี่กานต์จะพาไปกระบี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเกาะลันตากันจ้าทุกคน นั่งรถไปด้วยกันเลย เดินทางออกจากถนนพระอาทิตย์ เราจองรถทัวร์ขึ้นที่ถนนพระอาทิตย์นะคะทุกคน รถคันนี้มีแต่ต่างชาตินะคะ มีแอดกานต์คนไทยคนเดียวจ้า เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะลันตาเลยทุกคน
เรามาต่อรถตู้นะคะทุกคน มานั่งกินกาแฟแล้วต่อรถตู้ที่สุราษฎร์ธานี ไปเกาะลันตาจ้าทุกคน
ตอนนี้รถกำลังขึ้นเรือนะคะ ข้ามฝั่งไปเกาะลันตาจ้า
ไม่ลืมอะไรสักอย่าง ลืมอย่างเดียว แค่รองเท้า
เราถึงที่พักแล้วจ้าทุกคน
ถึงที่พักแล้วทุกคน
<laughs> เรามากินข้าวก่อนจ้า ร้านอาหารอยู่ติดกับห้องพักเราเลยนะคะทุกคนเดินมาแวบเดียว มากินข้าวก่อนจ้าทุกคนหิวมาก เดินทางทั้งคืน ร้านอาหารมีเสียงเพลงเราเลยต้องปิดเสียงนะคะทุกคน
จองโรงแรมที่นี่เขามี welcome drink ให้ด้วยนะคะทุกคน